สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเดตอนนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการที่มีชื่อว่าเลียขอบปากจ้าเฟเวอร์เจ้าเก่า
เลียขอบปากเอาคนละด้านอะ พลอยค่ะ
และโดนัท
วันนี้น้องนัทก็มาน้องพลอยก็มาตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่มีชื่อว่า Panda ramen เอามีแพนด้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 า
แพนด้าราเม ง
ยังไงอะหิวยังหิวยัง
ขับรถมาไกลม้าก
หิวแล ว
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่พัทยา
พัทยา
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรโซน
ครับ พัทยาเหนือโซนนาเกลือ
นาเกลือปะ
โซนนาเกลือเขาบอกที่จอดรถกว้างขวางมากแล้วตอนนี้ร้านที่นี่เขาบอกว่าเป็นอาหารนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
นาเกลือ
อืม
ไม่ใช่ประเทศจีนแต่ก็รู้แล้วขัดหน้าพิธีกรมาขนาดนี้เอาวันนี้เราจะพาไปลองอาหารอร่อยๆกันข้างในเขาบอกว่าอาหารที่นี่พรีเมียมทุกจาน
ประเทศจีน เลย ทุกจานวัตถุดิบนำเข้าทุกอย่าง
พร้อมกันหรือยัง พร้อมตามเข้าไปดูตามไปเร็ว ร้าน Panda ramen ที่พัทยา
อย่างไกล
อย่างไกล
ไกลมากขับรถรถติดโอ้โหขึ้นด่วนมันจะกี่ด่วนแล้วพี่เฟย์
มาไกลหรอ แต่คือ กี่ด่วนเหยียบมิด
เยอะเหยียบมิดเหยียบมิดเหยียบสุด
เฮ้ย คุณผู้ชมวันนี้เราจะบอกว่าพามาที่ร้านแพนด้าพามากินราเมงชอบกินราเมงไหม
มากที่สุด
สุด
มาอ่ะ
เวลาไปญี่ปุ่นนะอย่าร้านแรกที่เห็นคือ
เออ
ต้องหาราเมงก่อนเลย
จริงป่ะทำไมอ่ะ
ใช่มันเป็น signature ของญี่ปุ่นไม่งั้นมาไม่ถึงพี่เฟย์
เออ เออต้อง
อืม
เออมาไม่ถึงมาไม่ถึง
กินนะ จะบอกว่าช่วงนี้ช่วงนี้ตอนช่วงโควิดดูแลตัวเองไงบ้าง
โอ้โห work from home พี่เฟย์โคตรอ้วนกินเยอะมากเพื่อนชวนกินตลอดเวลาใช่วันๆก็คือตั้งเตาและชาบูปิ้งย่างกันที่บ้านเลยแบบโอ้
แล้วก็ เฮ้ย อ่ะ กินลืม
ไม่ไหวต้องลดอะ
เดี๋ยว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 
ยังไง
แต่ตอนเนี้ยขับรถมาแต่เช้าง่วงมากเลยพี่เฟย์
ทำไม
มีอะไรทำให้มันตื่นตื่นไหมอยากกินกาแฟอะไรเงี้ย
กระปี้กระเป๋าใช่ไหม อ่ะ
แต่
เออ
อ่ะอ่ะ
ต้องแคลแคลน้อยด้วยนะพี่เฟย์ช่วงนี้อ้วนช่วงนี้แน่นมาก
เขานี่แนะนำเลยตัวนี้นี่
เครื่องเยอะ
จะบอกว่า Light Coffee ตัวนี้นะจ๊ะเขาบอกว่ามีสารสกัดยังไงนะ
อ๋อตัวนี้
อ่ะ
มันดียังไง
ที่พี่เฟย์ให้ผมชิมวันก่อนใช่ไหม
ถูกต้องใช่
อร่อยมากนี่
อืม
จริงเหรอ
มันมีครีมเนี่ยนะรู้ไหมปกติเขาจะใช้เป็นครีมน้ำมันปาล์มใช่ไหม
เออ ถูกต้อง
ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพ
อ้วนด้วยไขมันรอบ
อันนี้ใช้ครีมมะพร้าว
ครีมมะพร้าว
ตัวอืม
จากน้ำมันมะพร้าว
มีขิงมีโกจิเบอร์รี่
โอ้ยขิงดีชอบ
อ่า
แล้วก็เขาเรียกอะไรไม่หวานด้วยนะตัวนี้กินแล้วทุกคนชอบหมด
เอาจริงเหรอ
แล้วก็มีสาร
นะ
เลิศ
สกัดจากจมูกข้าวด้วย
ถูกต้องเออ
เออ
ก็คือแทบแบบไม่มีแคลอรี่เลย
ใช
พลอยต้องลอง
ศูนย์เลิศ
่
ปกติกินกาแฟนี่คือกาแฟกินกาแฟแบบไหน
มา น้ำตาลน้อย น้ำตาลน้อยสุดๆ
น้ำตาลน้อยแล้ว
น้ำตาลน้อยก็แล้ว คือนมก็ศูนย์แล้ว
อ่ะ อันนี้ให้ไปเลยให้ยกห่อแล้วไปลอง
อุ้ยขอบคุณ
โอ้
อุ้ย
ค่ะ
ย
ลืมอ่ะไปหิวกินข้าวเดี๋ยวกินนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวนะ
ป่ะ กินโอ
ได้
เอาไป
เค
จะได้ตื่น
กินข้าวกัน
ได้ชงเลยค่ะ
ตื่นเนาะ
ชงเลย เสิร์ฟฟรี
Starter ของที่นี่นะเคยไปเกาหลีไหม
เลิศ
โอ้ยเคยอยู่แล้วอืม
จริงมาก เกาหลีมีอะไร starter
มีสาวเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ กิมจิ
กิมจิ
แต่ที่นี่มาที่จีนมาที่จีนตรง
กิมจิ สาวแดนกิม
อ๋อ
พัทยาเขาบอกว่ามียำแตงกวา
จินี่คือ ยำแตงกว
อืม
ก็เหมือนเครื่องเคียงของจีนนั่นเองนี่จะดูดู
า อืมอุ้ยดู
อืม
แล้วแล้วดูพริกดิโอ้โหนี่คุณผู้ชมดู
พริกดีดูพริกดี อุ้ยเลิศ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 
ต้องลอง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 
แตงกวานี่ปลูกเองอีกไหมเนี่ย
แตงกวาปลูกเองเพราะว่าถ้าบอกว่างูเขาบอกว่าแตงกวางูเลื้อยอ่ะจะขมแต่เนี้ยไม่ขม
คือจะไม่ไปไหนเลย อืม พญานาคเลื้อย
หืน อือหือ
อุ้ยดีอ่ะ
แตงกวากรอบมากเลยอ่ะ
อืมกรุบกรุบเลยอ่ะ
อืม
อืม
น้ำมันอร่อยอ่ะแล้วไม่มีความแบบหมักดองอ่ะ
อืมอืมจริง
อร่อยเนาะ
ตัดรสได้ดีแต่จริงๆอร่อยทุกอย่างเลยนะ
อร่อย อร่อย
ไม่รู้จะตัดกับใคร
พี่เบ
เริ่มต้น
ถ้ากิมจิคือความเปรี้ยวแซ่บของผู้หญิงเกาหลีนะ
อืม อืม
อันนี้คือความหอมกลมกล่อม
อื
อืม
มเปรียบเทียบได้ดี
นุ่มนวลของสาวจีน
อืม เวลาไส้แตก
เวลาใช่มีชาชานิดนึงด้วยนะปลายลิ้นปลาย
สุด
อืม
ลิ้นโอ้ยดีอ่ะนี่ดีจริงดีจริงดีจริง
ๆไปลิ้น อันนี้ดิ
มีงาด้วยอ่ะ
คือมาละต้องสั่งอันนี้ก่อนเป็น starter แบบว่าให้รับรู้
อืม
อืม
รับรู้ลิ้นรส
เขาบอกเขามีให้ทุกคน
จริงไหมเอาจริงไหม
ทุกโต๊ะทุก
จริงให้ลูกค้าทุก
เฮ้ย
โต๊ะพี่เฟ
คน
แต่บอกเครื่องเคียงไม่ได้มีแค่นี้นะอย่างหนึ่งที่เป็น
ย์ขาดได้ยังไง
signature ยังไงพลอย เป็นไงอะ
ทำไมอ่ะ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
น้ำเยอะเลย อร่อยไหมไหนรสรสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเผ็ดหรือยังไง
น้ำเยอะ เออเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
มันเปรี้ยวอ่อนๆแล้วก็
เปรี้ยวอ่อน
ชาชาไหมชาลิ้นไหม
มีกลิ่นหอมของพริก
ๆหมูนุ่มๆเฮ้ย
อืม
รสชาติพริก
ติดคอมันบอกให้กินชาเขียวหน่อย
ชาเขียวชาเขียว
ชาเขียวที่ที่นี่ชาเขียวนำเข้าจากจีนนะจ๊ะ
เป็นไงอ่ะชาเขียวเป็นไง
ยังไงนะ
เหมือนจะเป็นชาเขียวทั่วไปแต่
อืมอืม
เขามีความเข้มข้นพี่เฟดูสี
เอาสีเออ
โอ้มีตะกอนด้วยอ่ะ
อืม
มีตะกอนตะกอน
ดูดิ
เข้มข้นจริง
แปลว่าคนไม่คนไม่สนิทไม่ใช่
คนไม่คนไม่ดีร้านคนไม่ดีคนเองคนเอง
ไม่ใช่
คนเอง
ไม่เข้มมาก
เข้มมาก
เออจริงดูสีนี่
หอมมาก อืม
ค่ะอาจารย์ต่อไปดีกว่าอันนี้ยังไงพี่บอลเขาบอกเป็น signature ที่นี่ด้วย
อันเนี้ย signature ก็คือ
อืม
เป็น ราเมงผักดอง
ราเมงผักดอง
ใช่
เฮ้ยไม่เคยกินนะราเมงผักดองเป็นยังไง
ส่วนช่ายภาษาภาษาจีนเขาเรียกว่าส่วนช่ายมันจะเป็น
ส่วนใช่ ต้องลอง
ใช่ใช่ต้องลองต้องลองมัน
พลอย
ได้ข่าว
จะเป็นผัก
ตักพลอยตักตักตักยังไง
ว่าอันเนี้ย อยากกิน
กินไม่ได้เลยนะ
กินเลยไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ยังไง
เขาต้องดองผักเป็นปี
เป็นปี
เป็นปีกว่าจะได้กินพี่เฟย์จานนี้ถึงบอกว่าเป็น
แปลว่านี่คือผักดองนำเข้า
ใช่นำเข้านำเข้ามามาชิมชิมชิม
สุดยอดต้องลองพลอยตักก่อนเลย มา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 
อุ้ยชิมอะไรก่อนดี
เฮ้ยคือแบบ
อ่ะชิมนี้ละกัน
ขอขอขอชิมขอชิม
เอามามามา
น่าสนใจอ่ะ
ขอชิมขอชิมขอชิมเนื้อปลาขอชิมเนื้อปลาเอาใช้ช้อนกลางช้อนกลาง
อ้าวเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ก็คือนี่ก็คือกินได้หมดเลยใช่ปะ
ใช่ทุกอย่างพี่โดชิมไหมพี่โดชิมไหม
อุ้ ย อ่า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 
อันนี้
อืม
เป็นไงพี่เฟย์
อืมรสชาติเป็นจีน
เลิศไหม
มีความเป็นแบบตัวเถาหน่อยๆมี
หืมอืม
คุ้มค่ากับเวลาที่เขาหมักผัก
ความอร่อยมากเลย
ใช่ไหม
มาก
อืมอืมอืม
ปลาสดมาก
ปลาสดมาก
กินปลาหรือยังปลาสดมาก
ปลาสดมากกินมาอยู่อร่อยมาก
อืมอืมอืมอร่อยมากเลยอ่ะ
เส้นเขาบอกว่าเหนียวนุ่มมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
เขาบอกว่านี่คือ signature ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
signature ส่วนช่าย
ส่วนช่ายคุณผู้ชม
ส่วนช่ายค่ะส่วนช่ายคือแปลว่าผักดอง
ส่วนช่ายคือเครื่องแน่น
อืม
แล้วก็พริกเสฉวนอืม
เส้นแน่น อ่ะ จานต่อไปอันนี้เด็ดเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่า signature เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร
signature เหมือนกันอีกจานหนึ่งเป็น เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
จานนี้เนื้อตุ๋นแต่เนื้อตุ๋นยังไงหม่าล่า
หมี่เนื้อตุ๋น เฮ้ย
อืม
แล้วพริกนำเข้าจากเสฉวนพี่เฟ
คุณผู้ชม
ชาลิ้นไปเลยจ้า
ที่สุด
ชาลิ้นพี่เฟลองชิมพี่เฟลองชิมพี่ลองชิม
ลองทุกคนต้องลองทุกคนต้องลองตักเลยตักเลยตักเลยตักเธอเลย
มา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 
เนื้อนะเนื้อนะอันนี้เนื้อนะ
เนื้อนั้นแล้วเนื้อตุ๋นนะละลายในปาก
เนื้อโอ้ยคือแบบ
ใช่เขาโฆษณาว่าละลายในปาก
เขาบอกเขาตุ๋นข้ามคืนเลยนะพี่เฟ
มันเด้ง
ข้าม
ย์
มันเด้งดีมากเลยอ่ะ
คืน
ต้องตุ๋นทั้งคืนอ่ะ
หืม
อุ้ยเส้นสะพานทอดยาว สะพานตกทอด
เมย์อ่ะพี่เฟย์ละลายในปากเลยอ่ะไม่ทันเคี้ยวเลยอ่ะ
ที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
ดีไหม
อืม
มีเอ็นด้วยอ่ะอุ้ยดีอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะเอ้ยเนื้อดีอ่ะเนื้อดีอ่ะ
เอาจริงนะ
อร่อย
ได้กลิ่นแล้วนึกถึงตอนผมไปเที่ยวฮ่องกงอ่ะ
อืม
กลิ่นฮ่องกงลอยมา
อืม
ใช่ไหม ฮ่องกงฟู้ดไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะอ้วก
อันนั้นของพี่พี่เฟย์มีเหรอ
ของสามีของสามีของสามี
บ้าว่าไปไหนชิมน้ำขอชิมน้ำ เพราะเขาบอกว่าพริกเนี่ย
อืม
อ่า
เสฉวน อืมดีอ่ะ
เส้นคือบอกดีมากแล้วจะบอกว่า
ดีดี
น้ำของมันอะซึมเข้าไปในเส้น
อืม
อร่อยจริงอร่อยจริง
นี่พูดถึงเนื้อเมื่อกี้เรากินเนื้อกันไปใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
ต้องอันนี้
ทำไมอะมันดียังไง
ได้รสชาติเนื้อเน้นๆ
เนื้อเน้น
อ๋อ
เขาเรียกว่าบะหมี่เนื้อตุ๋น
ๆบะหมี่เนื้อตุ๋นที่นี่คือเนื้อดีจริง
อืมจากเมื่อกี้ก็พิสูจน์ไปแล้วว่า
แล้ว
ๆอืม
เนื้อเขานุ่ม
อืม
พอเขาตุ๋นข้ามคืนใช่ไหมพี่เฟย์ แล้วเส้นเนี่ยเขาก็ทำเอง
ทำไม ทำเองด้วย
เอ้าเหรอคือนวดเอง
ทำเองด้วย
ร้านนี้
เลยตักแป้ง
นวดเองจะใช
เอ้ย
ร้านนี้เขาแบบ
่
homemade เนอะ homemade
ตะกี้แอบเห็นตะกี้ก็แบบสะดุ้งน้ำคือเดือดมากๆแล้วก็แบบว่าขยี้
อืม
ซูซ่าน้ำกระจายโอ้
ซูซาต้องลองตักตักพี่โดตัก
ชิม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 
มา
ชื่อเมนูอะไรขออีกที
ชิม
บะหมี่เนื้อตุ๋น
บะหมี่เนื้อตุ๋น
แต่อันนี้ไม่หม่าล่านะเนื้อตุ๋นธรรมดาอืม
เนื้อตุ๋นเลยโอเคก็คือแบบ original เพียว
อืมนะลองนะลองนะลอง
แต่เป็นแบบจีนนะเนื้อตุ๋นแบบ
มามามา
ๆแบบจีนแบบจีนอ่าอ่าลองดู
จีน อืม
จีนอ่ะพี่เฟย์ตักให้ค่ะ
ลองดู อ่ะ thank you แต่เนื้อตุ๋นที่นี่อืมิ
ดูส
อืมอืม
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย มันมีความเหมือนเนื้อสตู มันนุ่มแล้วมันติดมันหน่อยๆคุณผู้ชมโคตรอร่อยอ่ะ
รอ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 
อืมอร่อยจริงเนื้อมันแน่น
อืม
อืมอืม
ละลายในปากอีกแล้วว่ะ ทำไมมันดีอ่ะ
อืม
อืม
ดี อันนี้ถ้าคนชอบแนวเค็มๆหน่อย
ดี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  มีแตงกวาด้วยนะเนี่ย
เค็มหน่อยนิดๆเออ
อืม
อืม
ทานเอาเครื่องเคียง
จริงๆมันต้องคลุกก่อนหนู
อร่อยมาก
จะมันต้องคลุกหน่อยอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ลองเส้นแล้วอ่ะมาจานต่อไปดีกว่าพี่พลอยอันนี้คืออะไรเอ่ย
จริงๆ มันจะเข้าเส้นหนูอ่ะ อันนี้อะไร
นี่อะไรอ่ะ
บะหมี่ต้นหอม
อืม
บะหมี่ต้นหอม
ใช่แต่จริงๆเป็นราเมงใช่อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันราเมงทำเองเหมือนกัน
สีมันจะเข้มกว่าใช่ไหม ทำเองเหมือนกันอ่ะต้องลองเขาบอกว่าเส้นที่นี่หนึบใช่ไหม
ต้นหอมก็ปลูกเองพี่เฟย์
จริงปะเนี่ย
จริง
จะไม่ไปไหนเลย
จะไม่ไปไหนเลยธุรกิจครัวเรือน
อยากที่จีนแล้วมานี่เลย
ที่จีนแล้วมานี้เลย
อันนี้เขาบอกว่า
โอ้โห
เขาเน้นความสดของเส้น
ความสด
กับความหอมของซอส
ก็คือว่า
สดกว่าเราก็เส้นแล้วแหละ
ทำสดสดไม่มีการทำค้างคืนไม่มีการ
เออ
ใช่
แช่ตู้
จริง
ใช่
เย็นอย่างนั้นว่านั้น
จริงจริง
มันจะไม่มีรสอย่างอื่นมากลบเหมือนอันอื่นไง
คุณผู้ชม
อืม
รายการเรามีชื่อว่าอะไรนะ
เลียขอบปาก
เลียขอบปาก
เลียขอบปากกินเลยจ้าอือหือ
กินก่อนค่อยเลีย
อือหืออือหือ
อืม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 
อืออร่อยมาก
อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะไม่น่าเขาไม่มีเครื่องปรุงเลยเนาะ
เฮ้ยเนอะ เหมือนเส้นแบบ
ทุกอย่างคือดีแบบ
อร่อย
อืมอืม
แล้วแบบว่าไม่ได้แบบใส่ซีอิ๊วอะไรเยอะนะแล้วเครื่องมันอร่อยของมันในตัว
ใช่ใช่ใช่
แล้วสำหรับคนที่ชอบความเป็นไทยจะบอกว่ากินราเมงอาจจะแบบเฮ้ยจืดหรือเปล่าไม่
เออเบื่อเบื่อ
อืม
นี่เขาแปลงแบบเมนูให้เป็นรสชาติไทยนะจ๊ะเป็นราเมง
รสชาติจีนอะไรอย่างเงี้ยอืม เผ็ดแซ่บเลยไหมเผ็ดแซ่บเลยไหม
สูตรต้มยำแล้วเป็นราเมงแบบโอ้โหดูเครื่อง
ต้มยำทะเล
อืม
ต้มยำทะเลดูน้ำเด้
ดูปลาดิอย่างเด้งอ่ะเออเออเออ
เขาไม่ห่วงเครื่อง
ต้องลองให้ลองให้ลองน้ำก่อนทีละคนเอาเอาช้อนมาช้อนทุกคนมา
เออไม่ห่วงเครื่องเลยหนูมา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 
มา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  ถึงถึงพี่โด
มาเร็วมาเร็ว
ให้หยิบก่อน
อาจจะโด
ช้อนอยู่กับพี่เฟรย์ไปแล้ว
โดอ่าต้องลอง
ชิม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 
ชิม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 
อืม
อันนี้แค่น้ำก่อนนะแค่น้ำก่อนนะ
อืม โอ้ยเผ็ดอ่ะ
เอออร่อยว่ะเอ้ยมันมันไม่ได้แบบไม่ได้เผ็ดโดดนะแต่มันมันโอเคมันมันลึกมันลึก
อืมอืมอืม คือแซ่บอ่ะแซ่บปลายแซ่บปลายเออเลิศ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 
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่แค่น้ำก็อร่อยแล้ว
แซ่บเวอร์
ต้องลองนะ
นี่ยังไม่ทันบีบมะนาวเลยเนี่ย
มะนาวใส่ไปแล้วสิใส่ไปแล้ว
โอ้ยไหนไหนไหนดูกุ้งสิไหนดูกุ้งสิ
อืม มีความมันด้วยโด
เขาไม่ได้มีแต่กุ้ง
ปลาหมึกปลาหมึก
ความ
มีปลาหมึก
เขามี
มันความ
ด้วยนะ
ปลาหมึก
นัว
ดูดิดูดิ
แล้วก็มีปลา
มีกุ้งมีปลามีทุกอย่างครบ
อืม
อืม
หุยสดมากเลยอ่ะ
จะบอกว่าที่นี่นะราคาแต่ละจานนะไม่แพงด้วยแล้วก็อาหารอร่อยมาก
เท่าไหร่พี่เฟย์
หมดเนี่ยให้ทายเท่าไหร่
อืม ถ้าไปจีนนะแพง
ถ้าไปจีนแพงแต่มาที่นี่นาเกลือจอดรถฟรีร้านอาหารฟรีแอร์ฟรีน้ำมี
อืม
มีแพนด้าให้ถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ทุกอย่างมี drink มีแพนด้าถ่ายรูปมีมุมถ่ายรูปด้วย
น่ารัก
วันนี้ไม่ถึงพัน
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราขอสมมติใครใครที่
ร้านเขาได้กำไรไหมเนี่ย
จะบอกว่าใครที่มาจากรายการเลียขอบปากนะจ๊ะแล้วมาเช็คอินถ่ายรูปนะรีวิวนะ
อืม
แฮชแท็กแฮชแท็กอืม
เขาบอกมีส่วนลดให้ด้วย อันนี้อะไรอะพลอย
ถือช้อนรอแล้วอะพี่เฟย์
เอ้ยยังไงอะ
อืม
มันมีอารมณ์เป็นยังไงบัวลอยน้ำขิง
มันคือ ถังหยวนภาษาจีนเขาเรียกว่าถังหยวนไม่ใช่บัวลอยน้ำขิงนะคือข้างในอะเป็นบัวลอยงาดำใช่
ถังหยวน คือยังไงอะ อ่ะอุ้ยจริงป่ะ
อ๋อ
แต่แต่แต่ความพิเศษคือมันมีดอกออสเมนตัส
อ๋อ
ดอกออสเมนตัส
นำเข้าจากอเมริการ้านนี้คือนำเข้าทุกอย่างไม่ทำเองยกเว้นผักที่ปลูกเอง
แม้แต่ดอกไม้ยังนำเข้า
ล้ำว่ะ
นำเข้าเรามานำเข้าทุกอย่างเลย
นำเข้าเลย ไม่ใช่ดอกนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ส่วนหลังบ้านพี่เฟย์
ไม่ใช่ ดอกอยู่ข้างในอ๋อเข้าใจแล้วโอเค
เออแล้วเขาบอกว่าเวลากินเนี่ยต้องตักไอ้เม็ดเม็ดนี้ขึ้นมาก่อน
อืม จริงป่ะ
แล้วค่อยซดน้ำตามเพราะไม่งั้นอ่ะ
คุณผู้ชม
มันจะหวาน
จะบอกว่าเม็ดไม่ธรรมดาจ้าเม็ดใหญ่มากจ้ะดู
ใหญ่มากมีดอก
อืม
อ๋อนี่มีมีดอกมีดอกมีดอกที่บอกอู้มีดอก
ด้วยอ่ะใช่ใช่ใช่ดอกออสเมนตัสที่พลอยบอกว่าจากอเมริกา
ตอนแรก คิดว่าจะเหมือนบัวลอยน้ำขิงนะแต่ผิวมันไม่เหมือน
ไม
ผิดไม่เห่มือน
เลยนะ
มันธรรมดาเกินไปเวลาน้ำ
อ่ะอ่ะ ต้องลอง
อืม
ขิงอ่ะลองลองลองอ่ะ
ต้องลองต้องลองอ่ะพลอยพออ่ะไม่ใช่สิเอาช้อนมาสิเอาช้อนมาสิเออ
<laughs> ความอยากกิน
โอ้โห
ของอยากกินโอ๊ยอยากกินอ่ะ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 
อ่ะพี่เฟย์ ความอยากรีบกินน่ะ
หน้ามืดตามัว
อ่ะอ่ะคนละโลกคนละโลกคนละโลก
ความอยากรีบกินมามาขอบคุณค่ะไหนดูสิ
อ่า ไหนดูสิ มันใหญ่มาก
หอมมาก
อืม
หอมจริงเหรอหอมความเป็นจีนเหรอ
อืม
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 งาดำคือชัดมาก
งาซอสมาก
อืม
แล้วเขาบอกว่าให้ตักซุปสดต่อพี่เฟย์
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
อืม
มีความหวานเล็กๆเนาะ งาอร่อยจริงงาอร่อยจริง
มัน
แต่น้ำ
เขาเรียกว่าอะไรเมนู
จะเน้นงา
น้ำเนี้ยหอมอ่ะ
เมนูเรียกว่าอะไรนะ
ถังหยวน
ถังหยวน
อืมถังหยวน
ร้านนี้เหมือนเขาให้ความสำคัญกับกลิ่นมากเลยเนาะ
คุณผู้ชม
อืมอืมใช่ใช่
ถังหยวนนี่ราคาเท่าไหร่ให้ทาย
ต้องแพงอ่ะ
นำเข้า
อย่างต่ำ
เมื่อกี้อีดอกไม้มาจากอเมริกา
อย่างต่ำต้องมีเจ็ดแปดสิบ
เฮ้ย
ร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่เร็วๆเดี๋ยวเขาให้กินฟรีสองร้อย
ขอให้สองร้อย
นี่ฉันกินฟรีคนเดียว
ทำไมอ่ะ
ห้าสิบบาทคุณผู้ชม
เกินไปพี่เฟย์เม็ดไอ้นี่ก็ตั้งหลายเม็ด
ห้าสิบบาท เปล่าเจ้าของบอกส่งซิกห้าสิบบาทเมื่อกี้
เอาห้าสิบบาทมากินพี่เฟย์กี่โกงอ่ะ
ต้องลองต้องลองคุณผู้ชมมานี่อะไรนะเมนูนะถังหยวน
เฮ้ยแต่ถูกมากเลยนะ ถังหยวน
มาถึงหรือสั่งถังหยวนสองสามที่ได้เลยแล้วกินแล้วคุ้มเลยอ่ะ
สามพี่ได้เลย
แล้วยังมีลด
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ จากแชร์อีก
เออใช่ใช่ใช่คุ้ม
จากแชร์อีกโอ้โห ครบขนาดนี้จะบอกว่าทริปนี้มาพัทยาคุ้มจริงๆ
จริงพี่เฟย์
อืม
ฝากไว้ด้วยกับร้าน Panda ramen แล้วนี่นะน้ำบ๊วย
น้ำบวยบวย
น้ำบ๊วยแล้วมีชาเขียวบ๊วยบ๊วยบ๊วยแดงยังไงบ๊วยแดงยังไง
บวยแดงบวยอันนี้เขาบอกว่า
อืม
หอมมากคือดูดเข้าไปมันไม่ใช่บวยแบบเค็มๆบ้านนอกบ้านนอกไม่ใช่
อืม ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่บ๊วยที่เรากินกัน
บวยที่แบบกินแล้วแบบโอ้ยขึ้นจมูกหอมลองชิม
เออ
เออหอมจริง
อืม
คนที่อยากมากินที่นี่นะจ๊ะมาที่นาเกลือจอด
ต้องทำ
ที่ร้านถ่ายรูปเช็คอินติดแฮชแท็ก
ถ่ายรูป ติดแฮชแท็กอ่ะ
ที่ร้านรับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์อู้
โอ้โหคุณผู้ชม
อร่อยถูกและยังลดอีก
เขาแทบไม่มีกำไรแล้วนะเอาจริงๆไม่ต้องที่จะใช่
ถูกต้อง ไม่ต้องไปที่จีนนะมาที่นี่อาหารอร่อย
โอ้
ใช่
จริง
โห
โอ้ยโลดด้าโลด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 
เอาจริงนะพี่เฟย์แค่แค่ผักดองแปดปีเนี่ยคุ้มแล้ว
ทำไม เนื้อก็คุ้มแล้ว
เออ
เที่ยวทั้งคืนเที่ยวไหนกดแชร์ด้วยนะคะ
เนื้ออร่อยจริงเออจ้าแล้วก็ฝากติดตามด้วยกับรายการที่มีชื่อว่าเลียขอบปากกดไลค์กดแชร์กด
เลียขอบปาก
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ในรายการเลียขอบปากบ๊าย
เลียขอบปาก
ปาก
บ๊ายบาย
บาย